7 เมษาถกปัญหาราคาอ้อย แก้วิกฤตปี 2564/65 รับซื้อตันละ 1,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นทิศทางที่ดีนะครับในปีการผลิตปี 2564/65 ที่พี่น้องชาวไร่อ้อยก็พอมีความหวังนะครับ ซึ่งโรงงานน้ำตาล ได้ทำหนังสือเชิญสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วทั้งประเทศหารือ 7 เมษายน โดยเสนอรับซื้ออ้อยสดฤดูกาล ผลิตปี 2564/65 ที่ตันละ 1,000 บาท ณ ค่าความหวาน 10 CCS หวังสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรเพิ่มความมั่นคงด้านการผลิต หลังปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 2563/64 ผลผลิต ยังลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่พบอ้อยสด กับผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยอยู่ที่ 113.57 กิโลกรัมต่อตันอ้อย และค่าความหวานอยู่ที่ 12.91 CCS ซึ่งสูงสุดในรอบ 30 ปีเลยทีเดียวสำหรับในปีนี้ แต่ปริมาณอ้อยน้อย ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยได้มาก จึงมีแรงจูงใจทางโรงงานน้ำตาลจึงทำหนังสือถึงสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วทั้งประเทศนะครับ นายศิริวุฒิเสียมภักดี ประธานคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ 3 สมาคมโรงงานน้ำตาลทราย หรือ TSMC ได้เปิดเผยว่าทางสมาคมได้ส่งหนังสือเชิญสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วทั้งประเทศเพื่อหารือหาแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยอย่างยั่งยืน ในวันที่ 7 เมษายน 2564 ที่โรงแรมแซงกีราโดยจะหารือถึงประเด็นการสร้างความมั่นคง ด้านผลผลิตอ้อยในฤดูการผลิตปี 2564/65 ซึ่งโรงงานน้ำตาลจะรับซื้ออ้อยสดที่มีคุณภาพในราคา 1,000 บาทต่อตันอ้อยณความหวาน ที่ 10 CCS เพื่อกระตุ้นการส่งเสริมการเพาะปลูกอ้อยจัดส่งให้แก่โรงงานน้ำตาลทั้งนี้โรงงานพร้อมสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการเพาะปลูกให้แก่เกษตรกรรายใหม่ที่สนใจปลูกอ้อยยึดเป็นอาชีพสร้างรายได้หาเลี้ยงครอบครัว นั่นเองนะครับ ส่วนภาพรวมในการผลิตน้ำตาลปีนี้โรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งประกาศปิดหีบประจำฤดูการผลิตปี 2563/64 หลังการเปิดรับผลผลิตจากชาวไร่มาแล้วตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 พบว่าผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อย และค่าความหวานเฉลี่ยในปีนี้สูงที่สุดในรอบ 30 ปี เลยทีเดียว จึงเป็นทิศทางที่ดี ที่จะสนับสนุนให้พี่น้องได้ปลูกอ้อยกันต่อไป ซึ่งปีนี้ปริมาณผลผลิตอยู่ที่ 66 ล้านตัน ลดลง 8.20 ล้านตัน เทียบกับปีก่อนที่มีผลผลิต 74.86 ล้านตัน ซึ่งมาจากสาเหตุสภาพปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 ปีที่ผ่านมากับราคาที่ไม่จูงใจให้พี่น้องเกษตรกรเพราะปลูกอ้อยเพิ่มนั่นเองสำหรับในปีนี้ทางโรงงานน้ำตาลก็เชิญสมาคมต่างๆมาร่วมหารือปรึกษาหาแนวทางแก้วิกฤตในปี 64/65 ที่จะมาถึงนี้ ทางโรงงานก็แนะแนวทางแก้ปัญหาจะรับซื้ออ้อยสดในราคาตันละ 1,000 บาทเพื่อจูงใจพี่น้องที่ปลูกอ้อยเพิ่มและจูงใจพี่น้องรายใหม่เกษตรกรรายใหม่ที่จะเพาะปลูกทางโรงงานน้ำตาลก็พร้อมสนับสนุนองค์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเหล่านั้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยในปี 64/65 นี้นะครับก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ